สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ ความรักที่ผ่านมาของคนที่คุณกำลังคบอยู่ ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้น และเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่หนึ่ง เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาได้มีความสุขกับคนรักเก่าของเขา ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลวร้ายมากมาย จบความสัมพันธ์ด้วยดี ดูเขาจะรักกันดีหวานชื่นดูดดื่มดูแลใส่ใจกันในช่วงที่อยู่ด้วยกัน เรียนรู้ปรับตัวเข้าหากันได้เป็นอย่างดี แต่ก็ติดปัญหาที่คนเรามันแก้นิสัยส่วนตัวหรือความเป็นตัวตนของคนเรามันแก้ได้ยาก บางครั้งอาจจะไม่สามารถแก้ได้เลย หากว่าไม่ทนกันให้ได้ก็จะมีแต่ต้องเลิกลากันไป จึงนำพามาเป็นเหตุที่ถึงจุดต้องแยกจากกัน ต่างคนก็ต้องหาคนที่สามารถเข้ากับตัวเองได้ดีกว่านี้ หรือถูกใจมากกว่านี้ รักที่ผ่านมาของเขาจึงไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากมาย เป็นการจากลาด้วยความเข้าใจและยินดี อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ กองที่สอง รักครั้งเก่าที่ผ่านมาจบกันไปยังไม่นาน ผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาก็มาก เจ็บปวดซ้ำซ้อนทุกทนทรมาน อาการค่อนข้างแสนสาหัส มันไม่ง่ายเลยที่เขาจะออกมาจากจุดนั้นได้ กว่าจะปลดพันธนาการหลายขั้นหลายตอน กว่าเขาจะสามารถเคลียร์ได้หมดจดพร้อมจะเปิดใจใหม่อีกครั้งให้กับคุณ โดยที่เขาหวังว่ารักครั้งใหม่นี้จะใจดีกับเขามากขึ้น ทำให้เขาพบกับความสุขกายสบายใจ ไม่ซ้ำรอยแผลเดิมเหมือนที่ผ่านมา เขาเจ็บมาเยอะ ถ้ารักกันจริงก็ต้องดูแลเอาใจใส่กันให้ดี ทนุถนอมกันไม่มีใครอยากเจ็บเพราะรัก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลอก เปิดใจให้กว้างใส่ใจคนข้างๆให้ดีๆ อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ กองที่สาม ความเจ็บปวดแสนทรมานกับการต้องจากลากันไป ของเขากับคนรักเก่ามันช่างดูเศร้าสร้อย ปล่อยให้ทุกข์ใจไปด้วย การที่พยายามจะไขว่คว้าสิ่งที่เกินตัวเกินกำลังเหนือศักยภาพของตน ผลตอบแทนที่ได้รับย่อมเจ็บปวดทุกทรมาน ความเลวร้ายต่อจิตใจเจ็บปวดดังมีดทิ่มแทงทะลุขั้วหัวใจ และยังยากที่จะลืมเลือนได้นั้น เป็นความรู้สึกที่ทรมานที่สุด กว่าจะหลุดพ้นมาจากจุดนั้นได้มันไม่ง่ายเลย มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน พยายามอย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ อย่าไปขุดคุยเรื่องเก่ามาเล่าซ้ำ เดี๋ยวจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไปด้วย มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้ว อย่าซ้ำเติมกันเลย ทุกคนย่อมต้องเคยมีบาดแผลต้องเคยผ่านเรื่องราวมาแตกต่างกัน ทำปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดก็พอ อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย เอ ไอ ทำนายโดยบีทาโร่